สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานข่าวนะครับว่ากองกำลังของรัสเซียนั้นได้เดินหน้าโจมตียูเครนต่อเนื่องโดยบรรลุหนึ่งในเป้าหมายของการทำสงครามครั้งนี้ก็คือการยึดภาคตะวันออกของยูเครนที่ประกอบไปด้วยแคว้นลูฮานและแคว้นโดเนตสก์หลังจากสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น ปรากฏว่าเมืองเซเวโรโดเนสเมืองใหญ่ในแคว้นลูฮานได้ถูกกองกำลังของรัสเซียยึดครองเอาไว้ได้เป็นที่เรียบร้อยขณะที่กลุ่มแบ่งแยกดินแดนรัสเซียได้ให้การสนับสนุนแล้วก็ระบุว่ากองกำลังของตนกำลังผลักดันเข้าไปในเมืองลีซีซานเมืองคู่แฝดของเซเวโรโดเนสซึ่งเป็นเมืองใหญ่แห่งสุดท้ายในลูฮานที่ยังอยู่ภายใต้การควบคุมของทหารยูเครน ในขณะที่สื่อมวลชนของรัสเซียนั้นรายงานนะครับว่ากลุ่มแบ่งแยกดินแดนระบุว่ากำลังทหารรัสเซียได้เคลื่อนเข้าไปในเมืองลีซีซานได้แล้วจากห้าทิศทางและกำลังโดดเดี่ยวกองกำลังผู้พิทักษ์ยูเครนขณะที่กองทัพยูเครนก็ออกมาระบุนะครับว่ากองกำลังรัสเซียกำลังใช้ปืนใหญ่โจมตีเพื่อตัดขาดเมืองลีซีซานจากทางใต้แต่ไม่ได้ระบุว่ากลุ่มแบ่งแยกดินแดนสามารถบุกเข้าไปในเมืองนี้ได้แล้วหรือไม่ การโจมตีเข้าไปในเมืองลีซีซานยังมีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับรัสเซียนั้นได้ใช้ขีปนาวุธนั้นโจมตีในเมืองลีซีซานและเซเวโรโดเนตจนสามารถที่จะยึดเมืองเซเวโรโดเนตได้นอกจากนั้นยังมีการโจมตีเข้าสู่กรุงเคียฟซึ่งถือเป็นครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์ที่มีการโจมตีเมืองหลวงของยูเครนส่งผลให้มีพลเรือนเสียชีวิตอย่างน้อยหนึ่งรายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่งซึ่งทางด้านโฆษกกองทัพอากาศยูเครนก็เปิดเผยครับว่าการโจมตีครั้งนี้เกิดจากขีปนาวุธพิสัยไกล สี่ถึงหก ลูกที่ยิงจากเครื่องบินทิ้งระเบิดที่อยู่ห่างออกไปมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรในทางตอนใต้ของรัสเซีย การโจมตีกรุงเคียฟยังมีขึ้นในขณะที่ผู้นำกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำเจ็ดชาติหรือว่า จี เซเว่น กำลังพบปะหารือกันอยู่ที่แคว้นบาวาเรียในเยอรมนีโดยคาดหมายว่าประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นก็จะกล่าวสุนทรพจน์ในเวทีแห่งนี้ด้วยเช่นเดียวกันและก็จะเรียกร้องให้ชาติร่ำรวยเร่งส่งมอบอาวุธหนักให้กับยูเครนเพิ่มเติมเพื่อใช้ต่อกรกับทางด้านรัสเซีย ในขณะที่มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านสหรัฐอเมริกาภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐนั้นเนี่ยครับบอกว่าสหรัฐมีแนวโน้มจะประกาศมาตรการช่วยเหลืออื่นๆให้กับยูเครนเพิ่มเติมซึ่งรวมถึงการจัดสรรเครื่องกระสุนปืนใหญ่และเรดาร์ตรวจการรวมถึงแบตเตอรี่เพื่อตอบสนองความต้องการของกองทัพยูเครน โดยอาวุธชุดดังกล่าวเป็นความช่วยเหลือรอบล่าสุดที่สหรัฐเสนอให้กับยูเครนนับตั้งแต่รัสเซียนั้นเนี่ยครับได้ดำเนินการเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประธานาธิบดีโจไบเดนได้จัดหาความช่วยเหลือ ทางทหารมูลค่า เจ็ดร้อย ดอลลาร์ เจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับยูเครนในเดือนนี้โดยรวมถึงระบบจรวดขั้นสูงซึ่งสามารถโจมตีเป้าหมายระยะไกลได้อย่างแม่นยำ เจ้าหน้าที่สหรัฐเปิดเผยนะครับว่าอาวุธยุทโธภัณฑ์ซึ่งรวมถึงกระสุนเรดาร์ตรวจจับการยิงเรดาร์สอดแนมทางอากาศขีปนาวุธต่อต้านรถถังเจฟเวลินและอาวุธต่อต้านยานเกราะเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการสนับสนุนทางทหารในครั้งนี้เช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามสหรัฐได้ระงับการขายโดรนติดอาวุธขนาดใหญ่สี่ลำให้กับยูเครนเมื่อช่วงต้นเดือนนี้เพราะวิตกกังวลว่าอุปกรณ์เรดาร์และสอดแนมอาจก่อให้เกิดความเสี่ยงด้านความมั่นคงต่อสหรัฐหากตกไปอยู่ในมือของทางด้านรัสเซียนะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่ทางด้านในส่วนของ สหรัฐนั้นเนี่ยจะส่งมอบความช่วยเหลือให้กับยูเครนอีกชุดหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของระบบป้องกันขีปนาวุธนะครับในขณะที่ทางด้านรัสเซียนั้นยังคงเดินหน้าในการที่จะไปยึดเมืองลีซีซานเมืองแฝดของเซเวโรโดเนตนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเวลานี้ในส่วนของทางด้านยูเครนนั้นเพลี่ยงพล้ำให้กับรัสเซียเนี่ยไปแล้วในหลายพื้นที่นะครับตั้งแต่มาริอูโปนะครับแล้วก็นี่มาในส่วนของดอนบาสนั่นคือสองเมืองใหญ่นะครับไม่นับเมืองเคอร์ซอนแล้วก็เมืองอื่นๆหรือว่าเมืองแบเดียนที่ตอนนี้ก็อยู่ภายใต้ควบคุมของทางด้านรัสเซียเป็นที่เรียบร้อยครับ